ครับก็สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Tee Review อีกครั้งนะครับ วันนี้ Tee Review จะพาท่านมาชมเหรียญ หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บล็อกนอหนูบนหัว เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บล็อกนอหนู บนศีรษะ จำนวนในการจัดสร้างประมาณ ห้าพันห้าร้อย เหรียญ ซึ่งบล็อกนี้จะมีค่านิยมสูงกว่า บล็อกณที่สังคติ ที่มีจำนวนการสร้างมากกว่า มีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เหรียญ แต่ก็ยังมีบล็อก นอหนู ตอกเหนือสังคติ ที่หายาก เพราะมีแค่ สามร้อย เหรียญ สร้างเฉพาะเนื้อทองแดงรมดำเท่านั้น สำหรับเหรียญที่ตอกณสังคติ หลวงพ่อเนื่องท่านลงอักขระ จาร ให้ทุกเหรียญ แต่บล็อกนอหนู ตอกบน ศีรษะ กับเหนือสังคตินั้น มีทั้งจานและไม่ได้จานก็มี ซึ่งเป็นเหรียญช่วงแรก ที่มีการจัดสร้างขึ้น เหรียญรุ่นนี้สร้างมาเพื่อแจกในงานสรงน้ำ ของหลวงพ่อเนื่องระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ พุทธลักษณะของเหรียญเป็นรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูป หลวงพ่อเนื่อง ครึ่งองค์ มีตัวอักษร ล้อมรอบด้านบนศีรษะว่า พระครูโกวิทสมุทรคุณ วงเล็บเนื่อง วัดจุฬามณี ส่วนด้านหลัง ตัวอักษรขอมล้อมรอบชิดขอบรูปไข่ ตรงกลางเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ หรือนะโมพุทธายะ มีอักษรภาษาไทยด้านบนของยันว่า ล่าผลภูลทวี ส่วนด้านล่างตัว สอสอหมายถึงจังหวัดสมุทรสงคราม มีเจดีย์อยู่ระหว่างกลางและด้านล่าง ลงไป เป็นพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเนื่องท่านตั้งใจสร้างให้แก่ผู้ที่นับถือ สังเกต ท่านได้ลง คาถา อาคม ด้วยจานดินสอทุกเหรียญ ซึ่ง การลงเหล็กจานนั้น จะต้องใช้พลังจิตอย่างมากในการลงแต่ละเหรียญ ทำให้เหรียญรุ่นนี้น่าบูชา เหรียญทุกเหรียญของหลวงพ่อเนื่องนั้น ท่านได้ปลุกเสกด้วยตัวท่านเอง สร้างประสบการณ์อย่างมากมาย ทั้งในเรื่องเมตตาค้าขาย แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี หลวงพ่อเนื่องท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้ ทรงวิทยาคม เมื่อท่านมรณภาพ สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อย แม้กาลเวลาจะผ่านไปนาน จึงเป็นที่เคารพนับถือ ของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ และพุทธศาสนิกชนทั่วไป ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บล็อกนอหนูบนหัวให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ